นาดไหนแต่ถ้าเราไม่มีโยนิโสมนสิการก็ไปไม่ค่อยรอดครับ ไปไม่รอดเพราะเราคิดไม่เป็นไงครับ ใช่ไหมคิดไม่เป็นมาเรียนที่นี่สามปีสี่ปีแป๊บเดียวครับไม่ได้นานเลย แต่พอเราเรียนจบแล้วเราไปต่อยอดได้ไหมไปต่อยอดได้ครับ ไปต่อยอดได้แบบสบายๆเลย นะแต่ถ้าเราคิดว่าเราจะไปอ่านหนังสือเองได้ไหมความรู้ได้ครับแต่ เรามีปริญญาติดตัวเราพูดอะไรมันก็คนก็ฟังเราอยู่นะใช่ไหม คนรุ่นใหม่นี่เฮ้ยจบอะไรมา มาเทศให้ฟังแล้วมาพูดเรื่องอะไรแล้วจะมาพูดให้ฟังแล้วจบอะไรมาเนี่ยฮะ ถ้าเรายังไม่ได้พูดเลยนะแต่เขาตั้งแง่ไปก่อนละ นั้นเรียนให้มันจบครับ ใช่ไหม ถามว่าต้องทนไหมไม่เลยไม่ต้องทนครับแป๊บเดียวครับสามปีกว่าๆก็จบแล้ว จบจบปุ๊บก็ไปต่ออย่างอื่นต่อครับเยอะแยะไปเดี๋ยวนี้มหาลัยข้างนอกเขาให้พระไปเรียนแล้วนะ นะ ไปต่อเลย มหาลัยข้างนอกจะเรียนสาขาอะไรเรียนได้เลยครับเขาจะบอกไว้เลยสอบได้ไหมล่ะสอบก็ให้เข้าเรียนเลยครับ อ่าแหวกสาขาก็ยังได้เลยครับแต่เขาต้องสอบเข้าได้เท่านั้นเองครับนะไปเรียนได้เลย นะเพราะเรามีการศึกษาแล้วเราไปชอบตัวเองได้แล้วครับเราจะไปเรียนร่วมกับโยมก็ได้ครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะ สรุปปรโตโฆสะคือ สิ่งภายนอก อาจจะเป็นครูผู้ให้ความรู้หรือครูที่เป็นกัลยาณมิตรแต่ตัวเราคือการคิด เป็นเรื่องของเราใช่ไหมครับการตัดสินใจการคิดเป็นเรื่องของเราเราเรียกว่าโยนิโสมนสิการนะ นั้น เวลาเขา ออกข้อสอบเขาจะออกว่าครูผู้ให้ความรู้กัลยาณมิตรที่ดีนี้ เป็นปรโตโฆสะหรือเป็นโยนิโสมนสิการเราก็ต้องตอบได้ อะไรเป็นเรื่องภายนอกเป็นปรโตโฆสะอะไรเป็นเรื่องภายในตัวเราเองเป็นโยนิโสมนสิการครับนะ อ่ะมาดูการคิดครับ อันนี้เราก็เรียนมาบ้างแล้วอันนี้เขามีสอนใน มัธยมปลายครับมมมห้ามหกมีสอนครับ ถ้าเป็นเด็กข้างนอกก็จะเรียนพวกนี้ ถ้าเรียนศาสนาพุทธศาสนาในมปลายก็เรียนพวกนี้ครับ อิทัปปัจจยตาคิดแบบไหนคิดแบบสัมพันธภาพคิดแบบมันมีความเกี่ยวข้องกันมันแยกจากกันไม่ได้ครับมันเชื่อมโยงกัน คิดแบบวิเคราะห์คือขันธ์ห้าชีวิตประกอบด้วยห้าสิ่ง แยกเป็นส่วนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคิดแบบแยก คิดแบบแก้ทุกข์อริยสัจสี่คิดแบบสามกระแสกับไตรลักษณ์ครับชีวิตเรามีสามกระแสนะ ไม่แน่นอน <laughs> ไม่แน่นอนไม่เที่ยงใช่ไหมครับ ตัวตนที่แท้จริงไม่มีสามกระแส คิดแบบสามมิติ คุณโทษทางออก ทุกอย่างมีมีคุณมีโทษ อันนี้คนละอันนะครับอันนี้ผมลืม ขอคูณคำหนึ่งนะโทษคำหนึ่งทางออกทางหนึ่งนะ ที่สามมันคือว่า คิด คิดแบบสามมิติเช่น เราปลูกต้นไม้ สมมติเราจะปลูกต้นนี้ข้อดีมันอะไรมีอะไรบ้างมีโทษไหม เราจะแก้ยังไงคือทางออกใช่ไหมครับคิดแบบสามมิติคิดแบบคุณค่าแท้คุณค่าเทียมเช่นอะไร กินก๋วยเตี๋ยว บางทีอร่อยมากเลยแต่คุณค่าอาหารไม่มีเลยอย่างเงี้ยอร่อยแต่ไม่มีคุณค่าทางอาหารนั้นคุณค่าแท้คืออะไร คุณค่าแท้ของการกินอาหารคือบำรุงร่างกาย คุณค่าเทียมบางคนก็ไปกินราคาแพงๆเงี้ยนั่นเทียมแล้ว ปฏิสังขายโยก็คือพิจารณา นะอันนี้คือคือคือ อันนี้คือคิดแบบคุณค่าแท้คุณค่าเทียมก็คือให้พิจารณาปฏิสังขายโย คิดแบบเสาสภา เรียกเสาสภาใช่ไหมครับสภาคือ ที่ประชุมสัตบุรุษเรารู้ใช่ไหมสัตบุรุษในศาสนาอิสลามก็มีสัตบุรุษเหมือนกันเขาก็เวลาจะมีงานศพมีงานนู่นนี่นั่นเขาต้องเชื่อฟังสัตบุรุษเขาคนที่มีความรู้ด้านศาสนานะ นึกถึงสัพปุริ พิมพ์ผิดอีกแล้ว สัพปุริสธรรมเจ็ดนะ สัพปุริสธรรมเจ็ดมีเจ็ดข้อรู้แล้วใช่ไหมเริ่มต้นจากอะไรครับ รู้จักคนรู้จักเข้าคนรู้จักเหตุรู้จักผล ใช่ไหมถ้าภาษาไทยอาจจะจำแค่นี้นะรู้จักตัวเอง รู้จักเข้าสังคมครับนั่นแหละสัตบุรุษอะ คิดแบบบูบูแบบชูความดีกุศลภาวนา ทำให้เรื่องดีๆมันเกิดขึ้นคิดแบบจันเพนรู้จักจันเพนใช่ไหมครับสติปัฏฐานสี่จำได้ไหมสติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้าง กายเวทนาจิตธรรมใช่ไหมใช่ไหมครับ แล้วคิดแบบแยกแยะ แยกแยะว่าตัวไหนไม่เกิดปัญหาก็ เอามาแก้ปัญหาเช่นรถพัง แยกออกให้ออกว่าตรงไหนมันเสียก็เปลี่ยนตรงนั้นกับแบบคอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าเรามีความรู้เราก็เปลี่ยนเองซื้ออะไรมาเปลี่ยนเอง เช็คดูว่ามันเสียตรงไหนก็เปลี่ยนตรงนั้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็แบกเครื่องมาให้เขาก็ยอมเสียค่าโง่นิดนึง ค่าค่าวิชาเอออย่าพูดค่าโง่มันแรงไปค่าวิชา ใช่ไหมเขาอาจจะใช้วิธีคิดเขาใช้วิธีทำแค่ห้านาทีเราก็ต้องจ่ายเขากี่พันก็แล้วแต่เขาเพราะว่าค่าวิชาเขาครับเผื่อเขาจะคิดได้นะเขาใช้เวลาประสบการณ์กี่ปีครับเราจะไปคิดว่าเออทำไมคุณทำแค่ห้านาทีคุณคิดตั้งสองพัน ค่าวิชาเขาครับ แต่สิ่งที่เราจ่ายคืออะไรครับ เขาเป็นค่าวิชา ค่าวิชาเขาสองพัน แต่เราจ่ายค่าโง่ใช่ไหมครับ ให้มันแพงครับ ใช่ไหมเขาคือค่าวิชาครับแต่เราคือจ่ายค่าโง่ อ่าสติปัญญา แก้ปัญหาด้วยปัญญาญาณแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาที่ถูกต้องครับ สรุปแล้วการแก้ปัญหาของเราก็อยู่ที่ปัญญาของเราใช่ไหมครับใช่ไหม ทำไมจะต้องหาความรู้เอาเราต้องใช้มันนี่ <laughs> ถ้าเราไม่หาเราจะเอาอะไรที่ไหนใช้ใช่ไหมครับปัญญา <laughs> ไม่เหมือนกัน อ่ะ มองจากข้างบนขึ้นจากข้างล่างขึ้นข้างบนครับ ข้อมูลถูกต้องคิดเป็นระบบ ความคิดถูกต้องความรู้ความดีเกิดนะครับคิดถูกต้องปุ๊บความรู้เกิดความดีเกิดครับแก้ปัญหาได้ ถูกทั่วหน้าครับข้างบนข้างล่างนี้ คือจุดเริ่มต้น พอมันดีมันก็ เกิดทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างครับแค่คิดเป็นระบบ มันความคิดก็ถูกต้องทันทีครับแล้วก็ความรู้ความดีก็จะเริ่มเกิด การแก้ปัญหาก็จะเริ่มได้ผลแล้วก็ ความสุขก็เกิดครับนะ นะคนส่วนใหญ่ก็จะไปโทษแต่คนข้างนอกใช่ไหมครับโทษคนโน้นโทษคนนี้เกิดมายากจนก็โทษพ่อโทษแม่ใช่ไหม <laughs> ผมผมละชอบคำพูดของโสกราติสมากเลยผมชอบนะเวลาไปเทศเรื่องงานสมรสผมจะชอบเอานี้มาพูดประจำเลยครับเรื่องอะไร เรื่องคู่ชีวิต ใช่ไหมเราก็ไม่รู้ดีเท่ากับโยมหรอกแต่เราก็อ้างได้แค่นี้ ใช่ไหมเคยเล่าให้ฟังไว้ที่ที่แล้ว เออพูดอีกบางคนไม่มา โสกราติสแกเป็นคนเก่งคนฉลาดมากเลยยุคนั้นไม่มีหนังสือครับอาศัยไปนั่งฟังคนฉลาดพูด แล้วก็มีคนมาถามโสกราติสว่าเอ้ยท่านก็ฉลาดก็เก่งกาจสามารถทำไมจะต้องมาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงที่หน้าตาก็ไม่ดีขี้เหร่สุดๆปากก็ร้ายทำไมท่านถึงต้องเลือกมาแต่งงานกับคนนี้ โสกราติสตอบเบาๆง่ายๆเขาตอบว่าไงครับ จำได้ไหม โสกราติสก็ตอบว่าไงตอบเป็นคนมีปัญญาน่ะ
ถ้าทนผู้หญิงคนนี้ได้ เอ่อ ก็สามารถทน
ถ้าผมทนผู้หญิงคนนี้ได้ ผมทน ผู้หญิงได้ทั้งโลก ขี้เหร่สุดๆผมยังทนได้ปากจัดสุดๆผมยังทนได้ ผู้หญิงคนอื่นผมสบาย นั่นคือวิธีคิดนะ <laughs> มีใครคิดแบบนั้นบ้างล่ะ ฮะแรงมาก็แรงไปใช่ไหม ใช่ไหม แต่คนฉลาดเขาคิดแบบนั้นครับนะวิธีคิดของเขานั้นคิด แล้วก็อยู่กันได้ครับก็ดูแลกันไปคู่สามีภรรยาใช่ไหม อ่ะกระบวนการศึกษาของพระพุทธเจ้าเริ่มต้นเลยจำไว้เลยนะครับบุรพภาคคืออะไร บุรพภาคคือจุดเริ่มต้น ถ้าจุดเริ่มต้นดี มาเรียนก็มาแต่เช้านะเริ่มต้นดีแล้วครับนะเริ่มดีแล้วครับนั่นแหละ นั่งก็นั่งหน้านั่นแหละท่านเริ่มดีแล้วมาก็นั่งข้างหลัง มาก็สายจุดเริ่มต้นไม่ดีแล้วครับ อย่าไปคาดหวังอะไร <laughs> จะคาดหวังอะไรนั้นบุรพภาคก็คือจุดเริ่มต้นมาเริ่มณตอนไหน ถ้าเริ่มต้นตั้งแต่ มาเข้าเรียน หรือเริ่มต้นมาตั้งแต่ ไปทำงาน นั่นแหละครับ เริ่มต้นดี บุรพภาคคือจุดเริ่มต้น เริ่มต้นของโลกก็คือพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า นั้น จุดเริ่มต้นของการศึกษาก็คือมีกัลยาณมิตรที่ดีกับเพื่อนเนี่ยสำคัญมาก เราไม่ต้องมีเพื่อนเยอะครับแต่หาเพื่อน สักคนหนึ่งที่เข้าใจเรา ไม่ใช่เอาไว้ยืมเงินนะครับเขาเข้าใจเราอะ เราก็เข้าใจเขาเขาจะเข้าใจเราต่างคนต่างเข้าใจกันไม่ต้องมีเยอะมีอะไรก็ปรึกษากันได้ช่วยเหลือกันได้นะนั่นแหละเพื่อนดีผมผมก็ได้เพื่อนดีครับ ได้เพื่อนดีชอบเรียน ปะเราไปสมัครเรียนที่นี่กันไหมไป <laughs> มีอยู่คนเดียวครับ ไปไปด้วยกันนั่งเรียนด้วยกัน ฉันก็ไปฉันข้าวด้วยกันครับ นะนั้นจุดเริ่มต้นของการศึกษา พอเราไม่มีเพื่อนดีปุ๊บ มาก็มาด้วยกัน นั่งรถมาด้วยกันก็ต่างคนต่างออกช่วยกันออกใช่ไหม เหมามาด้วยกันเงี้ยนั่งรถมาโรงเรียนก็มาด้วยกันมีเพื่อนมา ทุกคนต้องมีเพื่อนนะครับ ทุกคนมีเพื่อนมีเพื่อนแล้วก็เพื่อนดีนั่นคือจุดเริ่มต้นแหละของการศึกษาแล้วครับการศึกษาเริ่มต้นแล้ว ไม่ใช่การศึกษาในโรงเรียนเนี่ยการศึกษาเรื่องชีวิตนั่นแหละเริ่มแล้วครับมีเพื่อนดีปุ๊บการศึกษา เราเริ่มแล้วเราเริ่มเรียนรู้ชีวิตเริ่มเรียนรู้โลกแล้วจากเรามีเพื่อนดี ไม่ใช่ไปเรียนโรงเรียนดีนะครับมีเพื่อนดี สองฉันทะสัมปทาใฝ่ดีครับ ใฝ่ดีก็เป็นเรื่องของเราแหละ เพื่อนชวนไปกินเหล้าไม่ไป ไปทำอย่างอื่นที่ไม่มีสาระเราไม่ไปครับเราตัวเองเราใฝ่ดีสันทสัมปทา ชอบด้านไหน ไปด้านท่านชอบชอบครับไม่ต้องรอให้ตายค่อยแบบไปที่ชอบชอบนะแต่เราไปที่ชอบชอบตั้งแต่เรามีชีวิตอยู่ครับ เราชอบไปอวยพรให้เพื่อนไปที่ชอบชอบนะ <laughs> พอตายแล้วค่อยมาบอกมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> ใช่ไหม ชอบพูดใช่ไหม พอเราไปเผาศพเอาไปที่ชอบชอบนะ